ผมมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้คุณฟัง เรื่องฟองน้ำกับ
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่าน วันนี้พี่แว่นมีเมาส์จาก tttesports มาให้ชมกันนะฮะก็คือ ventusx ตัวนี้ นี่คือกล่องครับ นี่ ventusx นี่ ซีรีส์ ventus เนี่ยเคยรีวิวมาก่อนแล้วถ้าจำไม่ผิดจะเป็นซีรีส์ที่เขาจะออกแบบมาแบบ ergonomics design แล้วก็ มีลมลอดผ่านเมาส์ได้ เพราะว่าเขามีเจาะรูไว้ด้วยฮะคงนึกภาพกันออกนะ นี่ด้านหลังนะ เป็นคำอธิบายต่างๆ ถ้าพี่แว่นแกะออกมาฟึชนี่ก็จะเป็นเมาส์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเล็กน้อยนะฮะ ข้างในกล่องก็จะมี คู่มือ 1 อัน มีถุงครับ ไม่ใช่ถุงไม่ใช่ tttesports นะ เนี่ยถุง เอาไว้ใส่เมาส์ ผ้าก็ นุ่มดีนะฮะ ตัวเมาส์ครับเป็น USB Gold Plate ไล่ลงมาก็จะเป็นไอ้ที่พันสายนะ สายก็จะเป็นสายถักครับชัดเจนนะ สีดำสายถัก ขออนุญาตเสียบกลับเข้าไป นะ มาดูตัวเมาส์กันครับ นี่ฮะ ventusx เขาบอกว่า New Surface เลยก็คือพื้นผิวใหม่ ขอพี่แว่นจับหน่อย มันออกแนว rubber นิดๆ ไม่เยอะมากนะ จับแล้วก็นี่ฮะพี่แว่นมือตัวนี้มีเหงื่อนะ แต่ก็แบบจับดูเหงื่อก็ไม่ค่อยติดมากนะ มันกึ่งๆ rubber นะ ไม่ได้ rubber มากนะฮะแต่ที่ rubber จริงๆก็คงเป็นตรงด้านนิ้วนางแล้วก็นิ้วโป้งครับเนี่ยนิ้วนางมันจะเป็นแบบ เดี๋ยวให้ซูมดูใกล้ๆครับ ก็จะเป็น rubber แล้วก็จะมีแบบเป็นปุ่มๆที่เป็นยาง นี่ฮะด้านนิ้วโป้งก็เหมือนกัน จะเป็น rubber ก่อนแล้วก็เป็นปุ่มๆที่เป็นยางเหมือนกัน รูปทรงถ้าดูจากด้านหลังครับ เป็นทรงเข้ารูปมือขวา แล้วก็จะมีอย่างที่แว่นบอกครับ มีไฟตรง โลโก้ Battle Dragon แล้วก็ตรง View Mouse ที่สำคัญครับ จุดเด่นของ ventus ก็คือการเจาะรูให้ลมลอดผ่านมือได้ นี่คือ ventusx รุ่นที่2นะฮะดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้า ด้านใต้ของเมาส์นะ ก็จะเขียนไว้ว่า ventusx เนาะ tttesports มีกลายอยู่ 3.1 2 3 เปิดออกมา ก็จะเป็นตุ้มถ่วงน้ำหนัก ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ครับ นี่ฮะตุ้มถ่วงน้ำหนัก ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ว่าจะใส่กี่ก้อนอะไรยังไง ก็ลองดูครับ ลองตวัดดู เดี๋ยวลองฟังเสียงคลิกของ ventusx ตัวนี้นะ สวิชของเขา นี่ฮะสวิชก็ กลาง ไปทางแข็งนิดนึงถ้านับความแข็งมีค่าเป็น100เนี่ยพี่แว่นให้60ครับ100คือแข็งมากนะอันนี้คือ60โดยประมาณ รูปทรงจะคุ้นๆกันใช่ไหมฮะตัวนี้ครับเอาง่ายๆเลย ทรงรูปทรงอ่ะขนาดอ่ะ เหมือนกับIME 3.0 มากนะพี่แว่นเอามาเทียบกันนิดนึง นี่ฮะ IME 3.0 สำหรับคนที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะกับทรงนี้ตอนนี้ ttesport อ่ะก็มาทำแล้วฮะเป็นทรง 3.0 เลยเป๊ะนะฮะ จับนี่คือพี่แว่นอ่ะใช้ 3.0 มานานมากฮะเพิ่งเปลี่ยนได้ไม่นานพอจับปุ๊บเนี่ยเฮ้ย คุ้นเลยครับคุ้นเลยความรู้สึกที่เคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วตัวนี้ครับเขาใส่DPI ไว้ที่100จนถึง 5,700 มั้งเดี๋ยวดูก่อนน่าจะใช่นะ 5,700 DPI ปุ่มต่างๆเดี๋ยวนะลืมพูดถึงปุ่มก็จะมีตรงนิ้วโป้งครับ backward กับ forward นะ มีตรงกลางครับถ้าเป็น default เนี่ยก็จะเป็น DPI switch ปรับได้4ระดับเดี๋ยวไปพูดกันอีกครั้งใน เรื่องของซอฟต์แวร์ โอเคเดี๋ยวไปลองดูซอฟต์แวร์แล้วก็ไปลองยิงกันว่าเจ้าตัว ventusx ตัวนี้จะเข้ามือพี่แว่นมากน้อยขนาดไหน นี่คือหน้าตาของซอฟต์แวร์ ttesport ventusx นะฮะก็ รูปร่างหน้าตาดูใหม่แล้วก็ล้ำดีนะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นรีเซ็ตทุกอย่างให้เป็น default นะฮะหลายๆคนอาจจะหาและหาไม่เจอมันอยู่ตรงนี้นะอันนี้เข้าเว็บไซต์ ttesport แล้วก็ help แล้วก็ปิดโปรแกรม แท็บก็จะมีอยู่5แท็บนั่นหมายความว่าเซฟได้5โปรไฟล์ ตรงนี้ก็เหมือนกับ mouse ttesport รุ่นอื่นเลยคือมี normal กับ battle battle ก็คือเป็นโหมดที่เวลาคลิกรัวๆไอ้แสงสีเนี่ยแสงสีต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามที่เราคลิกยิ่งคลิกรัวมันก็ยิ่งแบบขึ้นถี่อารมณ์นั้นเรามาดู normal แล้วกันตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน assign ปุ่มนั่นเองฮะคลิกซ้ายของ ttesport อ่ะจะปรับไม่ได้เพราะว่าเขา fix ไว้ให้เป็นแบบนี้นะ scroll up scroll down พวกนี้เปลี่ยนได้หมดเลยครับจะเป็น single key หรือว่าเป็น sensitivity เป็น launch program profile switch ได้หมดครับsensitivity rotate ก็คือเปลี่ยน rotate นะ ปรับได้2ที่ตรงนี้กับตรง advanced นะ โอเคอันนี้ก็ข้ามไปตรงนี้ก็จะเป็น profile นะ ตั้งชื่อ profile ได้อะไรได้ macro setting ครับโอ้ เยอะแยะมากมาย new ได้เปิดใหม่ได้ record ได้ตั้ง delay time ตั้ง delay time ได้แล้วก็ทำให้มันแบบวน loop อะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะคนที่ เล่น macro น่าจะทราบดีอ่ะมาดูตรงนี้ครับ performance นี่ฮะ ปรับ DPI state ได้ถึง 4 แต่พี่แว่นเลือกไว้ 2 นี่ก็จะมี 500 กับ 800 เดี๋ยวปรับก่อนนี่ 100 จนถึง 5,700 นี่ก็คือ DPI ที่สามารถพึงจะปรับได้ Enable แกน X แกน Y ได้ครับ ปรับแยกกันได้หมด อันนี้ช้าสัตว์ เพราะว่ามัน 100 มัน 100 อ่ะอันนี้เท่าไหร่ดี ปึ๊บต้อง 800 ครับเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บพี่แว่นตั้งไว้ก่อน 800 นี่ แล้ว Lift Control Lift ก็คืออัดความแรงของ เซนเซอร์ถ้าปรับไว้สูงเนี่ยเซนเซอร์เวลายกเมาส์อย่างเงี้ยมันก็จะตามไปสูง แต่แนะนำว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันครับ โอเค อันนี้ polling rate ครับ 125 210 500 แล้ว 1,000 พี่แว่นปรับไว้ที่ 500 แล้วกันนะ apply ครับ apply ต่อไป light option ก็ ตรงนี้ฮะ ตรง view mouse ก็สามารถปิดหรือเปิดได้ และตรง battle dragon ก็ปิดหรือเปิดได้ ก็อันนี้ก็จะเป็น light option ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งฮะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเวลาลงโปรแกรมแล้วอ่ะ เวลาลงโปรแกรมแล้วมันจะเวลาเปลี่ยน DPI อ่ะมันจะบอกตรงใต้จอนะฮะ มันจะบอกตรงใต้จอนี่ฮะ ใช้100 DPI อยู่นะวัยรุ่น ช้าๆแบบนี้เลย นี่ฮะเห็นเมาส์ป่ะ ช้าๆแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจครับใช้100 DPI อยู่ ถัดมาปุ๊บ 800 นี่ไง ถ้าเราเมื่อกี้พี่แว่นเซตไว้2ระดับพอครับ เดี๋ยวงง นี่ฮะ ก็มีแค่ 2 ระดับ สามารถบอกได้กันงงนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองยิงกัน มาลองยิงกันครับ กับเจ้าตัว ventusx ตัวนี้สวยงามดีๆครับ นี่ จับแว็บแรกนะฮะ ด้วยความที่เป็นเมาส์ทรงที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะผมกลางไปทางใหญ่ จับคือไอ้ตรงจุดบั้นท้ายด้านขวาเนี่ย มันแบบรับกับอุ้งมือเราพอดีนะ คือแว่นชอบเมาส์ทรงนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะฮะ อันนี้แว่นปรับไว้ที่ 500 เฮิร์ตซ์แล้วก็ 800 dpi ครับ นี่ฮะสะบัดแรงๆ สบายนะฮะ ขึ้นลง ดูนะฮะ ยิงบอทจ้า ยิงคนไม่ไหว ช่วงนี้ <laughs> แล้วบอทไปไหนหมดเนี่ย มีเพื่อน ยิงไก่ คือคลิกค่อนข้างอย่างที่บอกว่าประมาณ 60% ฮะ ความแข็งของเขามันทำให้ เล่นเนี่ยไม่แข็งมากแล้วก็ไม่ได้ลั่นมากครับ พี่แว่นเอานิ้ววางเนี่ย เอานิ้ววางอ่ะ ถ้าเจอแบบพวกเมาส์ที่สวิตช์ลั่นๆเนี่ย มันจะแบบปรึ๊ดไปเลยนะ อันนี้คือนิ้ววางพักได้เลยอ่ะ นี่ฮะ แต่ตอนนี้ปัญหาคือยังไม่เจอใครเลย นี่เจอแล้วหนึ่งนะฮะ นี่ฮะแบบ มันเป็นเมาส์ที่ทรงที่คุ้นเคยอยู่แล้วพี่แว่นเชียร์ให้ tt e-Sport เนี่ยทำเมาส์ทรงนี้มานานแล้วนะฮะ โอ้ อยู่ไหน นี่หัวแตกไป เนี่ยเพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าแบบ เมาส์ทรงที่แบบคนที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้การปรับตัวการอะไรเนี่ยง่าย นี่ฮะโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ tt e-Sport ventus X ตัวนี้ครับสวยงาม เป็นยังไงกันบ้างครับถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับคนที่ ยังติดใจแล้วก็ถนัดคุ้นเคยกับเมาส์ทรงใหญ่ๆ อย่าง IME 3.0 นะตอนนี้ tt e-Sport ventus X ครับทำมาเพื่อตอบโจทย์นั้นเลยทีเดียวก็จากที่ test แล้วก็ซอฟต์แวร์นี่เขาปรับใหม่นะหน้าตาน่าใช้มากนะอย่างที่เห็นกันก่อนหน้านี้ส่วนการ test ยิงก็ไร้ปัญหาครับสำหรับเซ็นเซอร์ของทาง tt e-Sport ventus X ใครที่สนใจเจ้าตัว tttesports ตัวนี้นะสามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะฮะวันนี้พี่แว่นและ tttesports ventus X ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ใจมาอยู่คู่กัน คู่กันนะครับคุณกับผม อาจดูไม่เหมาะสม แต่โลกกลมๆนั้นน่าจะทำให้สดใส อย่างที่ฟองน้ำ